คุณธนัทจุวิวัฒน์ครับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทมหาชนจำกัด อิกดาซิลกรุ๊ปนะครับรวมไปถึงคุณสรุตทับลอยครับ ประธานกรรมการฝ่ายปฏิบัติการ อิกดราซิลกรุ๊ปนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งท่านนะครับ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ พี่คุ้ยครับเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านด้วยนะครับ เสียงปรบมือต้อนรับทั้งสามท่านเลยนะครับ โอเคนะครับ เชิญตรงกลางได้เลยนะครับ พี่คุ้ยขึ้นมารอบที่หกแล้วครับ
ครับผม
อ่า น่าสนใจมากนะครับ เกมที่ทำเป็นหนัง เกมที่ทำเป็นหนัง
หรือครับ ทำเป็นเกม
คุณธนัทกับคุณสรุตเล่าให้เราฟังหน่อยทำไมถึงถึงเลือกให้ให้พี่คุ้ยเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้ครับ
อ่า
คือจริงๆตัวโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเนาะแล้วก็มีคนเรียกร้องให้อยากให้กลับมาทำภาคเนื้อเรื่อง นานแล้วตัวผมเองก็พยายามทำบททำแล้วมันก็รู้สึกว่า เฮ้ยถ้าถ้าเราจะทำให้มันดีจริงๆอ่ะเราก็ไม่ใช่คนทำหนังนะเราอยากทำให้มันแบบคุณภาพสุดๆเลยก็เลยโทรไปถามเพื่อนๆว่าเออช่วย เสนอชื่อนักเขียนบทมาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยครับก็ก็เสนอมาหลายคนแล้วผมก็มีสะดุดตาอยู่คนหนึ่งนั่นคือพี่ก๊อฟนะครับที่ ช่วยพัฒนาบทของไอ้ตัวธี่หยดนะครับผมก็เลยเฮ้ยเบอร์นี้แหละเบอร์โหช่วงนั้นธี่หยดเป็นดังมากเลยเอาเอาคนนี้แหละอะไรเงี้ยครับ ก็ได้คุยกับพี่ก๊อฟมาเป็นนานมากได้คุยกันมานานมากแล้วก็ มารู้ตัวอีกทีว่าอ๋อพี่ก๊อฟก็ทำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับแต่ถ้าทำกำลังศึกษาอะไรบางทีเมื่อเมื่อตอนสมัยแกเรียนแกศึกษาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่พอดีนะครับแล้วก็อาจจะจะเห็นอยู่ใน ในหนังในอนาคตไม่ใช่หนังเกมในอนาคตด้วยก็คือมันมันมันโอเคมากเลยเพราะว่าสิ่งที่พี่ก๊อฟเขาเขาเคยศึกษาเคยทำวิทยานิพนธ์อ่ะมันตรงกับสิ่งที่เรากำลังศึกษาแล้วก็กำลังทำอยู่ในเกมนั้นพอดีแล้วเป็นเกมที่มันจะส่งเสริมวัฒนธรรมไทยด้วยแล้วก็พอได้คุยกับพี่ก๊อฟไปพักนึงก็รู้สึกว่า แต่ถ้าเกิดเราอยากได้คุณภาพที่มากกว่านั้นน่ะเราเราอยากได้คนที่เก่งมากๆมาช่วยเราเออเราก็เลยไปก็ด้วยความที่พี่ก๊อฟเขียนธี่หยดเราก็เลย เอาผู้กำกับธี่หยดเลยแล้วกันอะไรเงี้ยครับก็เลยให้พี่ก๊อฟก็ช่วยติดต่อมาแล้วก็ได้ติดต่อไปทางพี่คุ้ยแล้วพี่คุ้ยก็
ครับ ครับก็ตอนแรกผมก็งงครับว่ามาท้าบทามให้ผมกำกับเกมผมก็งงเอ๊ะมันกำกับเกมมันทำยังไงแล้วมันต้องยังไงวะอะไรเงี้ยมันมันก็งงแต่ก็รู้สึกว่าถ้าครั้งหนึ่งเราได้กำกับเกมเราไปขิงลูกหลานเราได้เลยนะว่าเราได้กำกับเกมเป็นเกียรติประวัติเกียรติเป็นเกียรติประวัติอันดีครับแล้วก็ และเป็นเกมที่ดังมากนะครับเป็น Home Sweet Home นี่คือแบบว่า คือทั่วโลกเลยอะครับตอนนี้ก็เลยได้คุยกันแล้วบอกไหนๆก็ไหนๆละให้ผมกำกับเกมให้ผมมาช่วยพัฒนาโปรเจกต์เรามาจอยกันไหมว่าเรา อยากจะได้ ไอ พี ภาคเนี้ยมาทำเป็นหนังด้วย มันก็เลยเป็นพันธมิตรจนเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
อ่าเป็นการร่วมงานกันนะครับร่วมมือกัน
ครับ
ฉะนั้นผมบอกเลยว่าโอ้เกมนี้มันโด่งดังอยู่แล้ว และเราจะได้ความสยองขวัญความสนุกสนานในแบบธี่หยด ทั้งผู้กำกับและคนเขียนบทด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ครับ
ได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่พันล้านเลยครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
จริงแล้วก็ดีใจแล้วก็ต้องขอบคุณพี่คุ้ยแล้วก็ทีมงานอ่าแล้วก็พี่ป๊อปที่เขียนบทด้วยที่
ครับ
เปิดรับเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วทางบริษัทเองเนี่ยก็มองว่า ถ้าได้ทำอันเนี้ยมันคือความหลอนครั้งนี้มันต้องไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่มันเป็นการส่งต่อวัฒนธรรมไทยให้กับผู้เล่นทั่วโลก ที่จะไม่มีวันลืม ในความหลอนครั้งนี้ครับ
กลับกลับมาทั้งทีก็ขอแบบสุดๆหน่อย <laughs> ยิ่งใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับผมผมว่าเรื่องนี้อาจจะดังไกลทั่วโลก เพราะว่าเกมนี้มัน worldwide อยู่แล้ว แล้วเราส่งมอบในแบบของพี่คุ้ยด้วยนะครับ
ครับ
น่าสนใจ เล่าแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพ ผมมี วี ที อาร์ เกมนี้บางช่วงบางตอนในการสร้างเกมนี้ด้วยนะครับ เรื่องราวสนุกสนานมากๆ พี่คุ้ยครับ ผมขออนุญาตพาท่านสองคนหลงทางไปด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าทุกคนจะได้ดูพร้อมกัน เชิญชมครับ
อ้าวไม่รู้เรื่อง
เอาละครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ โต๊ะที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราไม่ได้จะรับประทานอาหารเย็นด้วยกันนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้พูดคุยว่าเราร่วมมือกันแบบปากเปล่าเท่านั้นนะครับ เราจะมีการลงนามเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยกันตรงนี้นะครับเรียนเชิญอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทั้งสามท่านเลยนะครับ เราจะจรดปากกาตรงนี้เพื่อให้พี่ๆสื่อมวลชนเป็นสักขีพยานพร้อมๆกันนะครับ นี่คือโปรเจกต์ยักษ์เลยนะ Home Sweet Home Return นะครับ เชิญนั่งได้เลยนะครับโอเคปากกาพร้อมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะ จะได้ลั่นชัตเตอร์กันพร้อมๆกันนะครับ นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์นะครับ Home Sweet Home Return นะครับ เราจะลงนามเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมมือกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญเซ็นครับ
เชิญเลยครับ
อ่าโอเคนะครับ เร็วๆนี้ได้ติดตามกันแน่นอนนะครับ รวมไปถึงโปรเจกต์ต่างๆ มากมายที่ทุกๆท่านอยู่ที่นี่ได้ทราบกันแล้วนะครับ เธอทีสตูดิโอหลังจากนี้บอกเลยว่า ความสยองขวัญในรูปแบบต่างๆ ได้ชมกันแน่ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้คือการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับ ระหว่างพี่คุ้ยนะครับ และท่านผู้บริหารสองท่านนะครับ เสียงปรบมือให้ทั้งสามท่านด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามเราลุกขึ้นยืนและจับมือกันหน่อยดีกว่านะครับ สามัคคีกันได้ดูเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ พี่คุ้ยนะครับ คุณธนัทและคุณสรุตนะครับ แห่งอิกดราซิลกรุ๊ปนะครับ โอเคนะครับ ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ กล้องไหนยังไม่ได้ยกมือ